สวัสดีค่ะคุณครูทุกท่านสำหรับคลิปนี้นะคะก็จะพูดถึงหลักเกณฑ์แล้วก็วิธีการในการเลื่อนวิทยาฐานะของครูชำนาญการและครูชำนาญการพิเศษนะคะ ซึ่งได้กล่าวไว้ในหมวดที่สามนะคะตามวเก้านะคะหรือว่าว พี เอ นั่นเองนะคะหลังจากที่เราทราบ ความหมายแล้วก็ข้อตกลงในการพัฒนางานนะคะก็คือ พี เอ นะคะที่คุณครูจะต้องยื่นต่อท่านผู้อำนวยการนะคะในคลิปนี้เราก็จะมาดูว่าหลักเกณฑ์แล้วก็วิธีการนั้นนะคะจะดำเนินการอย่างไรและต้องยื่นขอกับใครนะคะต้อง มีหลักฐานอะไรบ้างซึ่ง คุณครูจะได้เป็นแนวทางในการเตรียมตัวนะคะ ค่ะสำหรับหลักเกณฑ์ในหมวดที่สามนะคะสำหรับคุณครูที่จะยื่นขอวิทยาฐานะครูชำนาญการและครูชำนาญการพิเศษนะคะก็มีหลักเกณฑ์ดังนี้นะคะก็คือข้อแรกนะคะคุณครูจะต้องดำรงตำแหน่งครูมาแล้วไม่น้อยกว่าสี่ปีนะคะก็คือดำรงตำแหน่งครูคศหนึ่งหรือคศสองนะคะไม่น้อยกว่าสี่ปีข้อสองก็คือมีการพัฒนาตามข้อตกลงย้อนหลังสามรอบประเมินนะคะอันนี้ก็คือ พี เอ นั่นเองนะคะก็คือยื่นต่อท่านผู้อำนวยการนะคะข้อสามก็คือไม่เคยถูกลงโทษทางวินัยในระยะที่ผ่านมานะคะสี่ปีนะ สำหรับคุณครูที่จะใช้เงื่อนไขในการลดระยะเวลานะคะคุณครูก็สามารถลดระยะเวลาได้จาก สี่ปีเหลือสามปีนะคะแล้วก็เหลือ สองรอบการประเมินนะคะซึ่งเงื่อนไขในการลดระยะเวลาก็ได้กล่าวไปในคลิปที่ผ่านมาแล้วคุณครูสามารถไปดูย้อนหลังได้นะคะ ค่ะสำหรับหลักเกณฑ์ของครูที่อยู่ในพื้นที่พิเศษภาคใต้นะคะก็คือคุณครูสามารถใช้สิทธิ์นับระยะเวลาทวีคูณได้นะคะแล้วก็คุณครูมีการพัฒนางานตามข้อตกลงย้อนหลังหนึ่งรอบการประเมินนะคะ ข้อสามก็คือไม่เคยถูกลงโทษทางวินัยในระยะสองปีที่ผ่านมา โดยคุณครูจะต้องเป็นครูในพื้นที่พิเศษภาคใต้มาแล้วไม่น้อยกว่าหนึ่งปีนะคะอันนี้ก็คือเป็นหลักเกณฑ์เพิ่มเติมของครูที่อยู่ในพื้นที่พิเศษภาคใต้นะคะ ค่ะสำหรับหลักเกณฑ์ในข้อที่สองนี้นะคะนอกจากที่คุณครูจะมีคุณสมบัติดังสามข้อที่ผ่านมาเมื่อกี้นะคะคุณครูจะต้องผ่านเกณฑ์การประเมินสองด้านต่อไปนี้นะคะก็คือด้านที่หนึ่งนะคะก็คือด้านทักษะการจัดการเรียนรู้และการจัดการชั้นเรียนนะคะโดยกคศจะพิจารณาจากแผนการจัดการเรียนรู้นะคะที่คุณครูใช้สอนนะคะในช่วงที่คุณครูดำรงตำแหน่งนะคะแล้วก็ไฟล์วิดีทัศน์สองไฟล์นะคะซึ่งประกอบไปด้วยไฟล์แรกก็คือ ไฟล์บันทึกการสอนนะคะซึ่งจะต้องสอดคล้องกับแผนการจัดการเรียนรู้นะคะแล้วก็อีกไฟล์หนึ่งนะคะก็จะเป็นวิดีโอเกี่ยวกับสภาพปัญหานะคะหรือว่าแรงบันดาลใจที่คุณครูสอนนะคะทำไมถึงเลือกใช้วิธีสอนแบบนี้หรือ สอดคล้องกับแผนการจัดการเรียนรู้ที่คุณครูสร้างขึ้นนะคะ ค่ะสำหรับในด้านที่สองนะคะก็คือด้านผลลัพธ์การเรียนรู้ของผู้เรียนนะคะก็คือด้านผลงานหรือว่าการปฏิบัติของผู้เรียนนะคะอาจจะเป็นรูปภาพกิจบัตรหรือว่ากิจกรรมที่ผู้เรียนได้ลงมือปฏิบัตินะคะ ให้ส่งอยู่ในรูปของไฟล์วิดีทัศน์นะคะหรือว่าไฟล์ภาพหรือว่าเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ นะคะ ค่ะใน การประเมินในด้านที่หนึ่งที่สองเมื่อกี้นะคะก็คือกรรมการจะมีอยู่ทั้งหมดสามท่านนะคะก็คือเป็นการประเมินผ่านระบบ ดี พี เอ นะคะซึ่งกรรมการนี้นะคะก็จะเป็นกรรมการที่ทางกสจ.เราแต่งตั้งขึ้นมานะคะ ส่วนกรรมการที่ประเมินระบบ พี เอ ก็จะเป็นกรรมการอีกชุดหนึ่งที่ ท่านผู้อำนวยการเราแต่งตั้งนะคะจะคนละชุดกันนะคะซึ่งเกณฑ์การตัดสินนะคะวิทยาฐานะครูชำนาญการนะคะในด้านที่หนึ่งจะต้องมีคะแนนจากท่านกรรมการทั้งสามท่านนะคะแต่ละท่านไม่ต่ำกว่าร้อยละหกสิบห้านะคะส่วนด้านที่สองก็คือไม่ต่ำกว่าร้อยละหกสิบห้าเช่นกันนะคะ สำหรับครูชำนาญการพิเศษนะคะจะต้องได้คะแนนจากกรรมการแต่ละท่านนะคะในด้านที่หนึ่งแล้วก็ด้านที่สองไม่ต่ำกว่าร้อยละเจ็ดสิบนะคะอันนี้ก็คือเกณฑ์การตัดสินของด้านที่หนึ่งแล้วก็ด้านที่สองนะคะ ค่ะสำหรับวิธีการในการที่คุณครูจะขอยื่นมีวิทยาฐานะนะคะก็คือเมื่อคุณครูมีคุณสมบัติครบตามเกณฑ์นะคะแล้วก็มีผลการประเมินต่างๆครบเรียบร้อยนะคะคุณครูก็สามารถยื่นขอต่อสถานศึกษานะคะสามารถยื่นได้ตลอดทั้งปีแต่ว่ายื่นได้ภาคเรียนละหนึ่งครั้งนะคะถ้าคุณครูจะยื่นใหม่นะคะแต่ว่าเป็นวิทยาฐานะเดิมคุณครูจะต้องรอให้ทางกสจ.แจ้งมาก่อนนะคะว่าคุณครูไม่ผ่านการประเมินนะคะคุณครูถึงสามารถยื่นใหม่ได้นะคะจากนั้นเมื่อคุณครูยื่นต่อสถานศึกษานะคะสถานศึกษาก็จะนำข้อมูลนะคะเข้าสู่ระบบ ดี พี เอ นะคะโดยท่านผู้อำนวยการจะเป็นผู้รับรองข้อมูลแล้วก็พิจารณานะคะแล้วก็ส่งข้อมูลเข้าไปในระบบ ดี พี เอ นะคะ ค่ะสำหรับหลักฐานที่ต้องนำเข้าระบบ ดี พี เอ นะคะอันดับแรกนะคะก็คือผลการพัฒนาตามข้อตกลงย้อนหลังสามรอบการประเมินนะคะก็คือ พี เอ นั่นเองนะคะที่คุณครูทำข้อตกลงกับท่านผู้อำนวยการนะคะ หรือ ถ้าไม่สามรอบการประเมินนะคะก็ขึ้นอยู่กับการลดระยะเวลาของคุณครูแต่ละกรณีนะคะอาจจะเหลือสองปีหนึ่งปีนะคะในรูปแบบไฟล์ พี ดี เอฟ นะคะ อันที่สองนะคะก็คือแผนการจัดการเรียนรู้ในรูปแบบไฟล์ พี ดี เอฟ จำนวนหนึ่งไฟล์นะคะ ไฟล์วิดีทัศน์จำนวนสองไฟล์ก็คือเป็นบันทึกการสอนนะคะแล้วก็อีกอันนึงก็คือเป็นวิดีโอสภาพปัญหาหรือว่าแรงบันดาลใจในการจัดการเรียนการสอนของคุณครูนะคะ อันที่สี่นะคะก็คือผลลัพธ์การเรียนรู้ของผู้เรียนนะคะก็คือไม่เกินสามไฟล์นะคะก็คือ อาจจะเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ เป็นไฟล์อะไรก็ได้นะคะ แต่ว่าไม่เกิน สาม ไฟล์ ซึ่งหลักเกณฑ์แล้วก็ตัวชี้วัดต่างๆนะคะ เดี๋ยวทางกคศก็กำลังจะดำเนินการออกมาให้คุณครูได้รับทราบนะคะ ซึ่งตอนนี้ก็เป็นข้อมูลคร่าวๆนะคะ ว่าหลักฐานที่จะต้องนำเข้าระบบ ดี พี เอ มีอะไรบ้างนะคะ ส่วนรายละเอียดต่างๆก็ต้องรอกันอีกสักครู่นะคะ สำหรับผอ.นะคะ จะเป็นผู้ตรวจสอบแล้วก็รับรองคุณสมบัติของคุณครูที่จะยื่นขอนะคะ ซึ่งจะต้องตรวจคุณสมบัติก่อนที่จะส่งข้อมูลเข้าในระบบ ดี พี เอ นะคะ ค่ะ สรุปขั้นตอนในการขอยื่นมีวิทยาฐานะของคุณครูชำนาญการ และก็คุณครูชำนาญการพิเศษตามหมวด สาม ของวเก้านะคะ อันดับแรกนะคะ คุณครูตรวจสอบคุณสมบัติก่อนยื่นนะคะ ว่าคุณครูมีคุณสมบัติครบหรือยังนะคะ ถ้าคุณครูมีคุณสมบัติครบแล้วนะคะ คุณครูก็เตรียมหลักฐานเอกสารต่างๆให้พร้อมนะคะ จากนั้นคุณครูก็ยื่นขอนะคะ ต่อสถานศึกษานะคะ โดยท่านผู้อำนวยการก็จะเป็นผู้ตรวจสอบแล้วก็รับรองคุณสมบัติของคุณครู แล้วก็ส่งข้อมูลเข้าสู่ระบบ ดี พี เอ นะคะ จากนั้นก็จะส่งข้อมูลไปยังสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาของคุณครูนะคะ แล้วก็ส่งต่อไปยัง ศึกษาธิการจังหวัด ซึ่งศึกษาธิการจังหวัดนี้นะคะ จะแต่งตั้งคณะกรรมการประเมินในด้านที่หนึ่ง ด้านที่สอง ให้คุณครูนะคะ แล้วก็จะมีกรรมการทั้งสามท่านนะคะเป็นผู้ประเมินนะคะ ผ่านระบบ ดี พี เอ นะคะ หลังจากที่กรรมการสามท่านประเมินเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็จะส่งข้อมูลแล้วก็ผลการประเมินนะคะ กลับมาที่ศึกษาธิการจังหวัดนะคะ ถ้าสมมุติว่ามีผลการประเมินผ่าน ทางศึกษาธิการจังหวัดก็จะแจ้งผลมายังคุณครูนะคะ แต่ว่าถ้าสมมุติว่าไม่ผ่านก็จะแจ้งมาเช่นกันนะคะ โดยผ่านระบบ ดี พี เอ ซึ่งทั้งหมดนี้นะคะ ก็ต้องรอเกณฑ์นะคะ จาก ทางกคศอีกครั้งหนึ่งเพื่อความชัดเจนนะคะ อันนี้ก็คือเป็นกรอบคร่าวๆในการที่จะให้คุณครูเตรียมตัวนะคะ ว่าคุณครูจะต้องมีขั้นตอนอย่างไรบ้างในการ เตรียมพร้อมสำหรับ ว พี เอ นี้นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับคุณครูนะคะ ในการเตรียมตัว ยื่นประเมินนะคะ แล้วก็เข้าสู่ระบบ ว พี เอ ของครูชำนาญการและครูชำนาญการพิเศษนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวก็เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะคะ ฝากกดติดตามช่องของคุณครูด้วยนะคะ โอเคค่ะ เจอกันใหม่คลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ